และนี่ครับตัวจริงเสียงจริงของเขาก็มานั่งอยู่กับเราณตรงนี้แล้วนะครับยินดีต้อนรับครับคุณนุกคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ มานะฮะขอแนะนำตัวชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับอันนี้คุณนุก
อ่า ชื่อจริงนะครับปิยพงษ์จันทองนะครับชื่อเล่นชื่อนุกครับ
ครับ ครับผม ชื่อนุกครับแล้วก็ในใน
ครับ
blog เนี่ยใช้ชื่อว่า
one twenty two ครับ
one twenty two หนึ่งสองสอง
one twenty
ถูกต้องครับ
ครับผมทำไมนะฮะมาจากไหนฮะ one twenty two เนี่ย
เออจริงๆมันมาจากการสิ้นคิดในชั่วขณะระหว่างที่ตั้งชื่อในห้องบลูพอดีตอนที่สมัครอะครับ
ตอนที่สมัครตอนนั้นมีอารมณ์สิ้นคิดชั่วขณะขึ้นมานะฮะเอาอันนี้น่าสนใจนะฮะอารมณ์นี้ฮะ
ใช่ครับ คือคือตอน คือตอนนั้นเนี่ยเราเราอยากจะเรามีอ่าผมสงสัยครับมีคำถามอยากจะถาม
ครับ
คือตอนนั้นคือก็คงเหมือนคนทั่วไปคือเข้าห้องบลูก็เพราะอยากหาข้อมูลท่องเที่ยว
อ่า อ่า ครับ
ครับ
แล้วบังเอิญเนี่ยตอนนั้นแบบสมัครแล้วมันแบบด้วยความเข้าใจผิดว่าสมัครแล้วมันนึกว่าได้เลย
อ่า
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้เลยโหมันต้องส่งหลักฐานเยอะ
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาอะไรใกล้ๆตัวก็เลยเอาวันกับวันเกิดตัวเองมาตั้ง
อ่า อ๋อ
อ๋อ นี่ต้องการจะบอกอะไรคนดูอยู่ป่ะฮะ
เกิดเกิดเกิดวันเกิด
ไม่บอกครับเพราะไม่ได้มีพศอยู่ในนั้น
อ๋อไม่มีพศนะ
อ๋อ
ครับ
ฮะเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่ฮะตกลง
วันที่ยี่สิบสองครับ
อ๋อเดือนหนึ่ง
ยี่สิบสอง
ไม่ฮะก็คือวันไงฮะ
วันที่หนึ่ง
วัน
วันยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสองโอ้โหแปลลึกไปอีกนิดนึงนะฮะ
ครับผม
โอ้โหลึกซึ้งฮะลึก
ลึกซึ้งอยู่ฮะมุกนี้
ไม่ลึกเลยฮะก็
ซึ้ง
ฮะ
สิ้นคิดอย่างที่บอกฮะ
ถอดถอดรหัสกันไม่ออกเลยนะฮะอย่างนี้นะฮะตอน
เป็นโค้ดดาวินชีไปเลยฮะ
จริงๆจริงๆชอบเลขหนึ่งด้วยเรื่องของเรื่องคือ
และช่องเลขหนึ่งด้วยนะฮะเอา
ฮะฮะ
ครับผม
มานะครับอ่ะแล้วก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวแน่นอนนะครับถ้าอยู่ในห้อง
ครับ ใช่ครับใช่
Blue Planet นะฮะสิงสู่อยู่นานยังฮะ
ก็น่าจะถ้าเอาแบบว่าเข้าไปเล่นตั้งแต่ที่ได้ login เนี้ยก็สัก
ครับ
สี่ปีห้าปีนี้แล้วฮะ
สี่ปีห้าปีมานานกว่าเว็บเปิดอีกนะฮะโอ้โห
สี่ปีห้าปีนี้แล้ว ผมไม่ใช่แล้วฮะ
แม่
โอ้โห
เว็บเปิดมาเป็นสิบปีแล้ว
สิงมานานแล้วนะฮะ
สิงว่านานมากนะ
โอ้ โหมา
ครับ
ที่แรกจะพาเราไปที่ไหนดีครับจากกรุงเทพเราจะพาเราไปไหนดีฮะ
เอ่อที่แรกพาไปที่เที่ยวก่อนนะครับ
พาไปที่เที่ยวนะก็ตรงทองหล่อนี่เองนะฮะ
โอ้โห
ครับผมที่นี่เทียบ
งั้นไปซอยสี่กันแล้ว
ร้อยสี่
น่านมีมารัช
ใกล้ๆไม่ใช่แล้วฮะ
เลยนะฮะแหมรัดดงรัดดามากันครบเลยนะฮะ
ดาอีก เอาให้ครบ
ไม่ใช่ฮะก็พาไป
อ่ะพาไป
พาไปลงใต้ครับใต้
หลอ
อ่าลงใต้ไปไป
หลงใต้หลงใต้มา
ไปเที่ยวหมู่เกาะกันนะครับผมจะพาไปเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์
ครับ
หมู่เกาะ
นะครับ
หมู่เกาะสุรินทร์นะครับ
สุรินทร์
ครับผม
ครับ
คนได้ฟังสุรินทร์เนี่ยนึกว่าเป็นจังหวัดนะฮะแต่ว่าหมู่เกาะสุรินทร์นี้อยู่ทางใต้นะครับ
ใช่ ครับผม
ครับ
อันนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าสวยงามมากอ่ะลอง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 
ครับ ครับ ก็
สถานที่แรกเอาขอภาพแรกขึ้นมาเลยครับว่าวันนี้คุณนุกพกอะไรมาให้เราดูกัน
มาฮะ
ครับ
พัมพาม
น่ามาแล้วครับพี่
ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่ทะเลนะครับอันนี้เป็นภาพ
อันนี้
ครับผม
อันนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่ครับ
ถ่ายเองเหรอฮะหรือไปเอาโปสเตอร์ใครมาฮะ
ไม่ใช่ฮะ
โอ้โห
ทำทำและถ่ายเองครับกับมือ
ทำแล้วถ่ายเองด้วยนะฮะโอ้โห
ครับครับก็เป็นเหมือนภาพปกอะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ในในห้องบลูเราก็จะชอบทำภาพแรกเป็นภาพเปิดของของทริปเรา
ครับ อ๋
ประมาณนะครับ
อื
คือก็ต้องมีเหมือนมีหน้าปกมีโปสเตอร์มีอะไรโปรยกันหน่อยนะครับ
ใช่อะไรนิดนึงครับ
อันนี้นะฮะอ้าวป่านี่คือหมู่เกาะสุรินทร์นะฮะ
ครับผม
ครับโอ้โห
โอ้โหนี่พาไปดูสึนามิเลยนะฮะ
ไม่ฮะก็คือจริงๆตอนที่ถ่ายภาพนี้เรา
ครับ
ครับ
เราคือมันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่มีเรื่องสึนามิใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยเออผมเลยเออประทับใจก็เลยลองไปถ่ายมาเออมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
ครับ อ่าเขามีเส้นทางหนีคลื่นยักษ์ด้วย
ครับ อ่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้ วิ่งขึ้นเขาไปได้เลยใช่ไหมฮะจากตรงนี้โอ้โห
ใช่ครับใช่ฮะก็มันมันเป็นทางที่ขึ้นทางที่พักอันนี้ฮะนี่ฮะ
ครับ
นี่เป็นท่าเรือฮะ
นี่เริ่มใช่ฮะคือเป็นภาพท่าเรือผมผมถ่ายภาพนี้ตอนที่
นี่
อ่าตอนนั้นก็คือเรา หลังจากเข้าเข้ามาที่เกาะ
ครับ
ครับ
แล้วนะฮะก็เลยเดินเที่ยวและเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อนี่ท่าเรือนะ
ครับผม
ครับ
ฮะอ่าไปต่อเลยได้ข่าวว่าภาพเยอะนะฮะอันนี้ปึ้
ภาพภาพเยอะฮะ
ง
อันนี้ก็
ที่หาดอะไรครับเนี่ยหาด
เออเป็นหาดที่เกาะเลยฮะเป็นเป็นที่ศูนย์ศูนย์ของถ้าเกิดว่าใครมาที่หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยก็จะ
ครับ
ครับ
ต้องมาลงเรือที่นี่แหละ
อืม
อืม
ครับ
น้ำนี่เขียวใสเลยนะฮะ
นะครับ โอ้โหนี่ลูกพาลูกไปด้วยใช่ไหมฮะนั่น
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
เด็กเกาะฮะเด็กเรือเด็กเรือฮะ
โอเคโอเค นะฮะโอ้โหนี่ภาพ
ฮะเนี่ยฮะตรงนี้
อุ้ยสวยพี่
โอ้ไม่ธรรมดาซื้อมาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เขาบอกถ่ายเองครับ
ถ่ายเองหมดเลย
ถ่ายเอง
พี่กิ๊ก
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ่าย
นึกว่าจะเอา
ถ่ายเองครับ
เองครับพี่
โปสเตอร์มาแล้วไว้สิบห้าบาทนะฮะกองอยู่แถวนั้น
ขอบคุณมากฮะโอ้โห
ไปก๊อปคนอื่นมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
นี่เกาะอะไรฮะเนี่ยเที่ยวได้เหรอฮะตรงนี้
คือเป็นจุดแวะจุดหนึ่งที่ที่ถ้าเกิดว่าเราไปทัวร์กับทางทางที่พักกับที่ที่เขา
ครับ
ครับ
พาไปนะฮะอย่างที่ผมไปเนี่ยผมไปกับทัวร์ของคุระบุรีกินวิวรีสอร์ทนะครับเขาก็
ฮะ
อ่าฮะก็นี่ก็คือขึ้นเขาก็พาไปถ่ายรูปขึ้นลงขึ้นเรือไป
พาไปเขาจะมีจุดดำน้ำ ถูกต้องฮะก็คือเป็นจุดดำน้ำอยู่ตรงนี้จะมีปะการังและปลาเยอะมาก
นะฮะ อ๋ออันนี้
จุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จุดนี้ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะฮะน้ำท่าทางจะสวยมากนะฮะตรงนี้
ใสมากครับพี่กิ๊ก
ครับผม
ต่อเลยฮะ
ต่อเลยปั๊บ
นี่เป็นท่าเรือแล้วครับ
ครับผม
นี่เป็นท่าเรือนะฮะ
เดี๋ยว อันนี้เป็นปะการัง
โอ้โห
สีเขียวๆนั่นคือปะการัง
ใช่ครับเป็นปะการัง
ที่เป็นจุดๆๆนั่นปะการังหมดเลย
ใช่ฮะอันนี้เป็นเป็นก่อนที่อย่างปีที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ที่ปะการังฟอกขาวฮะ
ครับ
อันนี้เป็นก่อนที่จะปะการังฟอกขาวแต่เท่าที่เช็คมาจากในบอร์ดของพันทิปกันเองเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็พบว่าตอนนี้ปะการังเริ่มกลับมาแล้ว
อ่าฮะ
ครับผม
คิดว่าปีหน้าเนี่ยหลังจากปลายปีนี้ที่เปิดเกาะก็คงกลับไปเที่ยวกันได้
อ่า
แล้วก็คงได้เห็นอะไรที่ไม่แตกต่างจากที่ผมเคยเจอเหมือนกันฮะที่นี่สวยมากฮะ
อ๋อ
ผมว่าที่ที่ที่เนี่ยเป็นที่ที่มีปะการังสวยที่สุดในประเทศแล้วฮะที่
ครับ
หมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะสุรินทร์นี่เอง
ที่หมู่เกาะสุรินทร์ใช่ครับ
ต่อเลยครับ
นะครับ
อ่า
เนี่ยนะฮะ
ดำน้ำ snorkeling ไปกันนะฮะ
เนี่ยก็เป็นลำน้ำ ฮะเนี่ยฮะทะเลมันใสมากนะมันใสสวยมากเลย
โอ้โหนี่ลึกไหมฮะตรงนี้
ดูเหมือนตื้นแต่ลึกเหมือนกัน
ดูเหมือนตื้นแต่ลึกใช่ไหมฮะดำดำได้เลยใช่ไหมฮะด้วยความใสของน้ำนะฮะ
ใช่ครับ ดำได้ฮะ ใช่ฮะเนี่ยฮะที่เห็นนี่
มา
ดำลงไปไม่ต่ำกว่าสี่ถึงสักสี่เมตรได้นะฮะ
สี่เมตรเลยเหรอฮะ
อุ้ย
ประมาณฮะ
ตรงนี้โอ้โห
ลึกนะครับเนี่ย
สามถึงสี่เมตรแต่ดูเหมือนมันไม่ไม่นึกว่ามันให้ฮะแต่จริงๆแล้วลึกเหมือนกันฮะ
มองไปนึกว่าไม่เกินหน้าอก ลงไปอ่ะฮะ มา
แต่ความใสของทะเลไทยเนี่ย
สามคนนี้ใครฮะลูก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 ทัวร์ทริปเดียวกันมาฮะ
อ่า ชอบฮะลูกทัวร์ฮะไม่ใช่ลูกผม
ลูกทัวร์นะฮะ
เออลูกทัวร์นะฮะลูกทัวร์
ถ้าผมไม่รู้ขนาดนี้คงไม่ไหวมั้ง
โอ้โห
อ๋อ นะครับอ่าโอ้โหนี่สวยสวยจริงๆนะฮะ
เนี่ยฮะก็จะมีทะเล ครับ
บ้านเรานี่เองนะฮะ
อันนี้ก็คือวันที่ชายหาดแล้วครับ อันนี้ก็อย่างที่บอก
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับเดินทางยังไงฮะไปไกลไหมฮะจากตรงนี้
เออจริงๆถ้าถ้าเราไปเองก็ไปได้เหมือนกันก็คือว่าก็แต่ว่าก็คงต้องผ่านทัวร์เหมือนกันเพราะว่า
ครับผม อืม
ทำไมฮะไปไปเอง
ก็อ่าคือไปเองในความหมายคือว่าเรามันไม่มีเรือโดยสารตรงๆ
อ๋อ
คือเราต้องอาศัยเรือของทางทัวร์ต่างๆแล้วบริษัทอย่างของผมผมใช้ของกุลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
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 ผมก็อ่าเผอิญว่าตอนซื้อเนี่ยผมซื้อเป็นแพ็กเกจอ่าทั้งเที่ยวแล้วก็ที่พักแล้วรวมกันด้วย
จากกรุงเทพนี่บินไปได้ไหมฮะหรือ
ไปได้ฮะไปได้
ไปลงที่ไหนก่อนฮะบินไปลง
ไปลงก็คือไปลงไปลงต้องไปลงมันมีให้ลงอยู่สองที่ก็คือ
ครับ
ครับ
ที่แรกก็ถ้าคุณไม่ลงที่ภูเก็ต
อ่าฮะ
คุณก็ลงที่อ่าอาจจะลงที่สุราษฎร์เพราะตรงนี้มันที่จังหวัดพังงา
มันกลางๆอยู่กันพอดี
มันอยู่ตรงกลางระหว่างสองจังหวัด
อีกกี่ชั่วโมงฮะถ้าวิ่งไปจากสนามบิน
ก็ประมาณ ถ้าถ้ามาจากสุราษฎร์ก็น่าจะสักสามถึงสี่ชั่วโมงโอ้
สามถึงสี่ชั่วโมง
ถ้ามาจากภูเก็ตน่าจะสองถึงสามชั่วโมงนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โอ้โหก็สูสี
ก็ใช้เวลาอยู่
ประมาณ
กำลังท้วมๆฮะกำลัง
นะฮะ
ฮะมาก็นั่งชิวๆกินไอติมไปเพลินๆไอติมหมดแท่งก็คงก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
ท้วมๆครับ ก็ยังไม่ถึงฮะต้องไปซื้ออีกแท่งหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ต้องเพิ่มเติมกันหน่อยโอ้ย
เติมไปเรื่อยๆเอาต่อเลยนะฮะ
มาต่อเลยดีกว่าครับพี่
ครับ
เดินทางกันแล้วนะฮะตอนนี้หมู่เกาะสุรินทร์อ่ะ
ฮะฮะ
ครับ
ปั๊บ
อันนี้เป็นบ้านพักครับเป็นบ้านพัก
นี่คือบ้านพัก บ้านพักนะฮะ
ของที่อุทยานก็คือถ้าเกิดใครที่คือการไปพักที่หมู่เกาะเนี่ยเนื่องจากเป็นของราชการใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีที่พักเอกชนแน่นอนฉะนั้นเนี่ยเรามีทางเลือกสองแบบก็คือเราเลือกบ้านพักไม่ก็ต้องไปกางเต็นท์
ครับ อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งทั้งสองแบบเนี่ยทั้งอุทยานเนี่ยเขามีรองรับอยู่แล้ว
อ๋อนี่บ้านพักของทางราชการ
ครับ
ใช่ฮะก็คือเราก็ใช้วิธีจองผ่านทางเว็บของอุทยานแห่งชาติ
ถูกไหมฮะ อ๋อต้องต้องต้องใต้โต๊ะไหมฮะต้องจ่ายใต้โต๊ะไม่ต้องนะฮะ
ต้องจองเอง เอ่อตอนจ่ายตังค์จะจ่ายใต้โต๊ะแล้วถ้าเกิดราชการเขาโยงมารับก็ได้ฮะแต่จริงๆแล้วก็คือเงินเราเนี่ยแหละฮะ
โอเคฮะ โอเคโอเค โอเคโอเค
อย่างนี้พักได้กี่คนนะครับพี่
อ่า
ก็จริงๆเขาให้พักได้ห้องละสองนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้า
กระหน่ำไปสิบใช่ไหมฮะ
โอ้คงไม่ไหว <laughs> อาจจะไม่ถึง
ผมผมยังมองไม่เห็นกระไดนะฮะลองลองเปิดต่อนะ
อาจจะสามหรือสี่คนอาจจะได้
ใช้
ฮะ
ฮะไม่รู้จะขึ้นไปยังไงนะ
ปีนขึ้นนะพี่
ไม่ไม่มีฮะตังพอดี
ฮะ อ่าอันนี้พาเที่ยวต่อเที่ยวต่อเที่ยวต่อ
พาไปเที่ยวต่อแล้วดูนี่ก่อน ฮะ
ครับผม
มีห้องพักให้ชมไหมฮะมี
ข้างในเอ่อรู้สึกว่านี่เป็นเรือแล้วครับเป็นเรือแล้วครับ
โอ้นี่นี่นี่เรือใช่ไหมเรือเรือเรือ
ห้องพักห้องพักไม่ได้ถ่ายมา
โอ้โหปะการัง
ของห้องพักไม่ได้ถ่ายมานะครับก็ถ่ายวิวถ่ายอะไรมานะครับอันนี้
ฮะ ฮะ ถ่ายวิวถ่ายทะเลให้ดูมากกว่าครับก็จะเน้นภาพ
มาเป็นอีกหนึ่งที่ที่คนอยากจะไปพักผ่อนกันแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ไปตั้งเต็นท์ก็ได้ใช่ไหมตรงนั้น
ได้ฮะก็คือ
ก็เห็นเมื่อกี้ตั้งเพียบเลยฮะตรงที่
ฮะเป็นเป็นเต็นท์ของทางอุทยานเขา
ตรงอุทยาน
เรา
จัดเตรียมไว้ให้
เขา
ก็ไปเราก็ไปเช่าใช่ฮะเรา
แล้วอย่างเงี้ยฮะ
แล้วแล้วห้องน้ำห้องท่าจะ
ก็ไปเช่า ก็ใช้ได้ฮะก็มีให้หมดอุทยานเขามีพร้อมให้หมดแล้ว
อ๋อเขามีส่วนกลางไว้
ฮะแต่ว่าข้อดีของบ้านพักที่เราเห็นเมื่อกี้เนี้ก็คือ
ครับ
ครับ
จะมีห้องน้ำในตัว
อ่าฮะ
ฮะบางห้องเอ่อแล้วก็มีเป็นห้องแอร์ด้วยแล้วก็มีเป็นห้องไม่แอร์ด้วย
อ่า อ่า
อ่าอย่างเงี้ยฮะก็
อืม แล้วซีวิวหมดนะฮะ
อ๋อ
มัน sea view แบบมีต้นไม้บางๆ
อ๋
อ๋อ
บ้างแต่บางห้องอาจจะไม่เห็นเลยนะแต่ว่าก็
อ อ๋อเพราะว่าต้นไม้บังหมดเลย
ถูกต้องครับผม
อ๋อนะฮะก็
แล้วจะบอกกันทำไมเนี่ย
ก็ sea view แบบแปลกๆนะฮะต้องลองไปหาดูกันนะครับ sea view แต่ต้นไม้บังหมดเลยนะฮะก็หาห้องให้ถูกกันนะ
ครับ
ไม่ฮะบางห้องบางห้องฮะบางห้องส่วนใหญ่ก็จะจะเห็นวิวเห็นทะเลหมดนะ
ครับ บางห้องนะฮะบางห้อง อ่าโอเค
ครับ
นะครับมาเรียกว่า
แต่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าไปดำน้ำดูปะการังอะไรอย่างนี้นะเมื่อกี้ไหมฮะ
เหมาะเหมาะครับสำหรับพวกแบบไปแบบว่าอนุรักษ์อนุรักษ์อะไร
ฮะ เหมาะเหมาะมาก
ครับผม
หน่อยๆนะครับแสงสีเป็นไงฮะเติร์ดเติร์ดอาหารการกิน
ครับ ฮะก็อยู่บนฝั่งฮะทะเลไม่มีอยู่แล้วที่นั่น
เออไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
<laughs> แล้วจะไปอยู่กันยังไงครับ
ฮะอยู่
ไม่ผม
พี่
เออเออเออ
พูดเล่น
โอ้โห
เขามีนะเออมีนะมีไฟให้ครับ
ครับแล้วอาหารการกินนะฮะ
อ่า ก็มีฮะของอุทยานเขาก็จะมีเป็นร้านอาหารของอุทยานให้รองรับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปกับทัวร์เนี่ย
ของอุทยาน อ๋อ
ครับ
เขาก็ก็จะมีอาหาร support เรา
ครับ เขาก็ดูแลสามมื้ออะไรของเขาอยู่แล้ว
นะฮะครบทุกวันที่เราไปพักเลยไม่ว่าเราจะพักที่พักแล้วไปดำน้ำแบบ
โอเค อ่าฮะ
ที่นั่นหรือว่าไปพักกับที่อุทยานนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ครับ
ผ่านไปหนึ่งที่นะครับอ้าว
ครับผม
เอส เอ็ม เอส หน่อยนะฮะวันนี้หัวทวนหัวข้ออีกนิดนึง
ครับผม วันนี้นะครับผมถ้าเอ่อขออภัยฮะ
อ่าดูดูดูโพยได้ฮะดูโพยได้ไม่มีปัญหาฮะ
ลืมฮะลืมฮะ โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย
อ่าหัวหายาวเลยฮะยาวเดี๋ยวฟังกันเบรกหน้าเลยดีกว่านะฮะเอาว่าไง
เจอ เจอ ถ้าวันนี้คุณไม่ใช้รถเนี่ยคุณจะเดินทางด้วยวิธีใดครับผม
ครับ อ๋อ
พิมพ์ L เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งที่
โอเค
สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ
ครับผมรางวัลรอเราอยู่นะครับเหลืออีกสองที่ครับที่พักสวยๆคุณนุกจะพาเราไปไหนอดใจรออีกสักครู่เดียวครับ
ครับผม ครับ